ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี นี่คือสภาพทางเข้า เป็นทางลูกรังนะครับแต่ว่า ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับไม่ค่อยมีใครได้เดินทางไปมาสัญจรไปมาทำให้พวกวัชพืชขึ้นเต็มถนนเลย ตรงนี้ออกไป ไฟฟ้าประมาณ300 เมตร นะครับเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับตรงนี้ติดทางสาธารณประโยชน์ ยาวเลยนะฮะตรงนี้แปลงนี้นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์เข้าไป นะครับปัจจุบันนี้เป็นสวนยูคานี่เลยตามนี้ สวนยูคาต2นะครับต2ตรงนี้ เนื้อที่18ไร่4ตารางวา18ไร่4ตารางวา ขายยกแปลงเลยนะครับราคาไร่ละ300,000ตรงนี้ที่สวยมาก นะครับสวนยูคาตรงนี้ต2สามารถที่จะ ตัดขายได้นะฮะอีกประมาณ2ปีนี้ตัดขายได้เลยตรงนี้18ไร่4ตารางวาโลกมากเลยนะครับตอนนี้เดิน จะเดินลำบากหน่อยนึง รูปแปลงสวยนะครับ รูปแปลงสวยไม่มีหลายขยักสี่เหลี่ยม ทรงยาวเลยทรงผืนผ้านะครับ ฝั่งที่ธาราเดินตรงนี้ จะกว้างแล้วก็ฝั่งที่ ไปทางท้ายแปลงนะครับก็จะแคบลง แต่ก็มาตราส่วนแล้วก็ดูแล้วสวยครับสวยไม่มีหลายขยักไม่มีเหลี่ยม นะสี่เหลี่ยมเลย ไร่ละ300,000นะครับตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณสอนประมาณ2กิโลครึ่งนะฮะ2กิโลครึ่งเท่านั้นมีเพื่อนบ้านนะครับด้านหน้าตรงทางเข้า นะครับเป็นทาง คอนกรีตลงมาก็เป็น ลูกรังแล้วก็เป็นทางที่ทาถ่ายให้ท่านชมเมื่อกี้นี้ ไร่ละ300,000 18 ไร่ 4 ตารางวาคิด 18 ไร่เต็ม นะฮะยูคานี่ก็คุ้มแล้วนะครับตรงนี้ อยู่ไม่ไกลจาก แขนงของเขาใหญ่นะตรงนี้มองเห็นวิวเขาสวยงามเลยนะครับตรงนั้น เนี่ยถ้าเรามองไปเนี่ยอยู่ใกล้น้ำตกวังบ่อ น้ำตกวังบ่อ แปลงนี้มาก่อนได้ก่อนนะครับแปลงนี้สวยอยู่ ครับน้ำไม่ท่วมนะครับ
ไม่
18 ไร่ 4 ตารางวาอำเภอเมืองตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้ห่างจากตัวเมืองนะครับประมาณ 20 กิโลเมตร ถ้าเปรียบเทียบจากห้างหลายๆห้างนะครับตรงนั้น เดินทางมาใช้เส้นทางถนนสุวรรณศรหมายเลข 33นะเส้นนี้ก็เป็นเส้นยุทธศาสตร์ในการขนส่งสินค้าไปนู่นเลยครับอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วเลยครับขนไปกัมพูชาเวียดนาม นะครับตัดยูคาออกนี่สามารถมองเห็นวิวเขาเลย วิวเขาสภาพแวดล้อมนะครับวิวเขาทิวทัศน์ สวยงามเขียวขจี แต่ยูคานี่ตอสองนี่ก็สามารถตัดขายได้นะครับ กอหนึ่งเนี่ยออกลูกมา 3-4 ต้นทีเดียวเนี่ย แต่แขนงออกมา ตรงนี้นะครับจากตรงนี้ไปกรุงเทพมหานครถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ110 กิโลเมตรนะใช้เส้นทางคลอง1ถึงคลอง16ตัดเข้าถนนหมายเลข305นะครับมาอำเภอองครักษ์แล้วก็วิ่งมาจังหวัดนครนายก แล้วก็ตัดเข้ามาในเมืองปราจีนตรงยาวอย่างเดียวเลยทีนี้เพราะว่า เส้นถนนเส้นนี้คือหมายเลข33นะฮะเป็นถนน หลักนะในการสัญจร ไปมานะ ในการสัญจรไปกรุงเทพพวกนี้ใช้เส้นนี้เลยนะครับ จะมา แนวเขตนะมาสุดแค่ตรง ต้นยูคา นะครับต้นใหญ่นะครับต้นเล็กนี้ไม่ใช่แล้ว ในพื้นที่นี่มันรกนะครับเดินไม่ได้เลย หญ้าขึ้นสูง นะครับถ้าท่านเดินทางมาจาก ชลบุรีนะครับระยะทางประมาณ140กิโลเมตร140กิโลเมตร โอ้ตอนนี้ก็ วันที่27พฤศจิกายน2563ลมแรงนะครับ แปลงนี้ถูกสุดแล้วโซนนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจ นะครับที่ดินพร้อมสวนยูคา ครับตอนนี้ก็2ปีนะ ที่ตัดแล้ว ตรงนี้คือระยะเวลา2ปีโตขนาดนี้นะอีก2ปีตัดขายได้ ได้เป็นแสนกันนะครับนี่ ตีไปไร่ละหมื่นนะตัดขาย ทำบ้านพัก ได้นะครับตรงนี้ ทำสวนทุเรียน สวนทุเรียนมีตัวอย่างให้ชมอยู่ครับจากห่างจากตรงนี้ไปประมาณ1กิโลเมตรนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้ว นะครับลำ ของต้นยูคานี้ก็ สวยพอสมควรนะครับแต่ต้องมาแต่งกิ่งออกหน่อยนะครับ บางต้นเนี่ยมีอยู่4อย่างนี้ ซึ่งต้นเล็กๆเนี่ยถ้าเราตัดทิ้งไปมันก็จะ ทำให้ต้นอื่นโตได้ไวเพราะว่ามันจะไม่ได้แย่งสารอาหาร กันไปนะครับตัดทิ้งออก เหลือไว้แต่ลำสวยๆอย่างนี้ครับ ทำให้การเจริญเติบโตนี่ น้ำหนักนี่โตเร็ว ตัดขายได้น้ำหนักเยอะนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จเลยตรงนี้ พร้อมโอนเลยนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่นั้นคือทิว แขนงของเขาใหญ่นะครับ อำเภอประจันตคามอยู่ฝั่งซ้ายนะถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพ ซึ่งฝั่งซ้ายจะติดแนวเขาเทือกเขาใหญ่นะครับตั้งแต่นู่นนะครับนครนายกลงมาเลย นะฝั่งซ้ายอากาศดีนะฮะเนี่ยช่วงนี้ก็เย็น อากาศเย็นสบายนะธรรมชาติ รูปแปลงนี่สวยเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนตรงนี้ ไม่เป็นสามเหลี่ยมไม่เป็นขยักหลายขยัก ธารานี่ พอดีไม่ได้ปริ้นเอกสารมาด้วยนะครับ ก็ อธิบายให้ทุกท่าน ได้ทราบว่า รูปแปลงนั้นสวยนะ เดินทางจากถนนสุวรรณศรเข้ามาเพียง 2.5 กิโลเมตร 2 กิโลครึ่ง ครับต้องเอารถไถมาไถพวกวัชพืชนี้ออก ด้วยนะฮะ เดี๋ยวธาราพาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยเมื่อก่อนเขาปลูกแตงโมนะครับ แตงตรงข้าม อันนี้ก็ น่าจะปล่อยไฟ <laughs> ปล่อยไฟเลี้ยงวัว เดี๋ยวให้ทางเจ้าของเขาเอารถไถมาดันนะตรงนี้ เข้ามา ประมาณ300 เมตรเอง เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับของสวนยูคา นะครับถนนสาธารณะนะครับที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้ นี่ ราคานี่ 300,000 นี่ธารามองว่า คุ้มนะครับเพราะว่าด้านหน้านี่ขาย 600,000 นะ ที่ติดถนนนะครับ ตรงนี้ห่างแค่300 เมตร ไม่ต่ำกว่า 400,000 นะครับทางเข้าตรงที่ธาราเดินผ่านมานะครับประมาณ300 เมตรตรงนั้น ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้18 ไร่ 4 ตารางวา มองเห็นวิวเขาสวยงามเป็นสวนยูคา ตรงนี้ติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 ธาราสังหาปราจีนยินดีที่พาเข้าชมพื้นที่จริงนะครับ ตรงนี้แปลงนี้ ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนและก็สอบถามเข้ามานะครับ ต้องการที่ดินแบบไหนนะครับ ฝากธาราหรือจะฝากธาราขายช่วยก็ได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนพาเข้าชมแปลง 18 ไร่ 4 ตารางวา ราคาได้ละ 300,000 ไว้เพียงเท่านี้ ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามากมายมาสนับสนุนกิจการของท่านนะฮะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนา วันนี้ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ